นักแสดงทุกคนยินดีด้วยได้ฤกษ์บวงสรวงแล้วหยดฝนกลิ่นสนิม
ค่ะ
ฟ้าก่อนเลย
ค่ะ
ดีใจแค่ไหนคะ
อ๋อดีใจมากค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ก็คืออย่างที่บอกไปว่าเราถ่ายกันค่อนข้างที่จะคิวเรื่องของคิวเรื่องของ production ก็ค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลย แล้วก็พวกเราก็เต็มที่กันทุกๆคน ก็ถึงเวลาที่แบบว่า แฟนคลับรอคอยกันมาเนิ่นนานเนาะสำหรับซีรีส์ที่เป็นแนวแบบยูริแล้วก็มีการสืบสวนมีอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มความสนุกที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ ก็จะได้รับชมพร้อมกันในวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
แล้ววันนี้ก็คืออบอุ่นมากบรรยากาศวันนี้ <laughs>
อุ่นมากค่ะอุ่นอุ่นจนเปียกไปเลยค่ะตอนนี้ก็ดีใจที่แบบว่าตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าแฟนคลับจะมากันเยอะขนาดนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแฟนคลับหลากหลายของนักแสดงหลาย
เออ
ๆ ท่านที่มาในวันนี้ค่ะ
ชาล็อตค่ะรู้สึกไงบ้างวันนี้แบบเฮ้ยผลงานเราใกล้ละ
ดีใจค่ะ แล้วก็จริงๆเฝ้ารอตั้งแต่เราปิดกล้องกันแล้วว่าอยากให้ออนเร็วๆ เพราะว่าอยากเห็นว่าตัวเองหรือว่าเขาเรียกว่าตัวเนื้อเรื่องเนี้ยค่ะจะสามารถตีแผ่ไปในมุมไหนได้บ้าง แล้วก็ซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมที่ตั้งเป้าไว้ก็คือกำลังจะเขาเรียกว่ากำลังจะผลิผลออกเป็นแบบเป็นรูปเป็นร่างสักทีค่ะ
อ่ะแล้วก็สำหรับ character ในเรื่องเนาะหมวดตุลกับหมอรันจริงๆมันตอนถ่ายมันสนุกสนานแค่ไหนเล่าแบบนิดเล็กน้อยๆเออ
คือจริงๆอ่ะเราก็เคยได้เล่นหลากหลายบทบาทกันแล้วแหละนะคะเป็นทั้งแบบหลากหลายอาชีพและจนมาเรื่องนี้ก็คือได้มาเป็นทั้งตำรวจแล้วก็เป็นหมอ
ค่ะ อืม
แพทย์นิติเวชอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันความยากมันมากขึ้นอยู่แล้ว คือจุดเริ่มต้นของเวลามันมาจากการเป็นนางงามแรกเรื่องแรกเลยบุคลิกที่เราจะต้องแบบว่ามีการเปลี่ยนมีการเวิร์กช็อปมีการดูของจริง ๆ เลยไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการแพทย์หรือว่าตำรวจเวลาเขาทำงานเป็นยังไง ก็ต้องทำการบ้านกันประมาณหลายเดือนอยู่กว่าที่เราจะเริ่มถ่ายทำกันอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นการพลิกบทบาทที่หลาย ๆ คนน่าจะยังไม่เคยเห็นอิงล็อตใน part ของตำรวจแล้วก็แพทย์นิติเวชค่ะ
หลายคนแซวว่าแบบว่าอิงฟ้าไม่น่าจะต้องปรับเยอะเพราะว่าเขาเข้มมาอยู่แล้ว
อ๋ออาจจะติดความขี้เก๊กอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ เขาพร้อมเท่มาอยู่แล้วเออ
ปรับเยอะเลยค่ะ เรื่องแรกเลยที่แบบพี่ปอยผู้กำกับต้องคอยเตือนเราอย่างเช่นการเดินแล้วทิ้งแล้วเดินนางงามเราก็จะติดตัวแม่ติดทิ้งสะโพกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าพอมาเป็นตำรวจเนี่ยคือมันต้องอกผายไหล่ผึ่งตลอดอะไรเงี้ยก็จะมี
เออ เราก็คือต้องแบบว่า
ใช่มีบ้างค่ะมีบ้าง
ชาล็อตนะคะในเรื่องเป็น
คุณหมอ
แพทย์
ก็จะเน้นไปทางการแพทย์นิดนึงค่ะ คือความรู้หรือว่าเขาเรียกว่าวิธีการที่แพทย์เขาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องเป๊ะ 100% แต่ก็โชคดีที่มีคุณหมอนะคะ มาช่วยกำกับแล้วก็มาช่วยดูในขั้นตอน แล้วก็เขาเรียกว่าคำศัพท์ของแพทย์ก็ถือว่าเป็นการถ่ายทำที่ค่อนข้างจะโฟลว์
คำศัพท์แพทย์นี่น่าจะยากแบบว่า
ยากมากๆค่ะ
เออ
แล้วก็ต้องพูดแบบติดต่อกันด้วย แล้วก็แบบต้องแสดงว่าเราสามารถเป็นหมอจริงๆนะ เป็นแพทย์จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยใช้เวลาสั้นค่ะ แต่เชื่อว่าออกมาดีแน่นอน
ตอนนี้ไปไหนมาไหนคนเรียก
คนเรียกคนเรียกเป็นอะไร
หมอแล้วก็ หมวดตุลอะไรนี้ไหม
มีบ้าง
ตอนนี้ของหนูก็ยังเป็นหมูยังเป็นแม่กุหลาบอยู่ แต่เชื่อว่าถ้าได้ซีรีส์ได้ on ไปเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนชื่อใหม่ขึ้นมาจะเป็นหมวดตุลคือในบรรดากลุ่มแฟนคลับเราเนี่ยก็เรียกเราแบบสารวัตรตุลอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็อยากจะ จับกลุ่มแฟนคลับใหม่ๆให้ได้ดูเรื่องนี้ด้วยไม่ใช่แค่กลุ่มของอิงล็อตหรือว่ากลุ่มบุคคลที่เป็นแบบสาววายหรือยูริอย่างเดียวเพราะว่าช่องเรื่องนี้เราได้ on ทางช่องวัน31ด้วยเพราะฉะนั้นก็คืออยากให้คนต่างจังหวัดดูได้และรู้จักพวกเราใน part ของหมอรันแล้วก็สารวัตรตุลอย่างเงี้ยค่ะ
มีคนแซวไหมคะว่าให้สารวัตรตุลขอจับหน่อย
มีค่ะมีหนูก็เลยถามว่าจะให้จับตรงไหน
ถ้าเขาเล่นมาแล้วเราจะตอบว่าอะไร
ก็อยากให้จับตรงไหนได้หมด
แล้วฝั่งนู้นบ้างค่ะเป็น character อะไรยังไงเออ
เอิญนะคะเริ่มพี่เอิญก็คือ character คือชื่อเบลค่ะจริงๆไม่อยาก spoil มากเพราะว่า เรียกว่าเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้หลักๆก็จะเป็นพี่ๆทุกคนมากกว่า เพราะว่าถ้า spoil ไปก็คือจะรู้เนื้อเรื่องหมดเลยใช่เก็บไว้ดีกว่า
เราไม่ได้
เราไม่ได้
ค่ะก็มีนารับบทเป็นผู้กองจิวค่ะก็จะเป็นมือขวาของสารวัตรตุลก็คือจะอยู่ติดกับสารวัตรตุลเลยทำคดีด้วยกันแล้วก็ แค่นี้นะกัน
character ตำรวจเหมือนกัน
คือจะบอกว่าเรื่องก่อนที่เป็นบางกอกคณิกาคือเราก็เป็นโสเภณีเหมือนกันแต่เรื่องนี้ก็มาเป็นตำรวจเหมือนกันก็ใช่ก็เป็นอะไรที่ท้าทายเรา
แต่เรื่องที่แล้วเราอยู่คนละฝั่งกันเรื่องนี้เราทีมเดียวกัน
งั้นเรื่องนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรไปคู่กันเลย
ใช่ค่ะ
ตีคู่ก็คือเขาเรียกว่าอะไรวัดกันยังไงคะความเท่นี่คือให้ยังไง
โอ้เราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วเราเป็นลูกกระจอกเป็นลูกกระจอก
เรียกว่าเป็นผู้ติดตาม
ใช่ทำตามคำสั่ง
part love ไฮ part อะไรยังไง spoil ได้ไหมคะ
ก็มีค่ะแต่ของคู่หนูอาจจะไม่ได้เยอะมากใน part ความรักแต่ก็จะ กับหมอเมย์ค่ะ
กับหมอเมย์
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นแบ่ง
ใช่
หมอเมย์ค่ะ
หมอเมย์ค่ะ
ก็หลินนะคะรับบทเป็นเมย์ค่ะจริงๆไม่ใช่หมอนะคะเป็นนักพิษวิทยาแต่ว่าทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเดียวกับเชอรันนะคะก็จะเป็นเพื่อนสนิทกันค่ะแล้วก็ เสิร์ฟความหวานแค่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับจิวค่ะ
กุ๊กกิ๊กเลเวลไหนกุ๊กกิ๊กเลเวลไหน
ไอ้รอดูค่ะ
เด็ก
เด็ก
เบาๆอนุบาล
น่ารักน่ารักนี่คือแบบช็อกเลย
ถ้าแบบหนังผู้ใหญ่ต้องไปคู่นู้น
เฮ้ย
หนังผู้ใหญ่เราให้แบบว่า
แบ่งกันเลยใช่ไหม
ความคู่เราคือเบาๆ
ใช่
ถ้าให้ฝากความคู่ตัวเองอะคะ
สามคำเหรอคะ
ดีนะ
ช็อตเลย
puppy love ละกัน
Puppy love
หนังผู้ใหญ่
ในเรื่องรับบทเป็นอะไร
ณฉัตรค่ะรับบทเป็นทิวาค่ะเป็นนักข่าวสาวค่ะ ก็ค่อนข้างพลิกบทบาทด้วยวิธีการพูดซึ่งเป็นปัญหาหลักเลยแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนได้พัฒนาการพูดของเราเพิ่มมากขึ้นด้วย
อาชีพนี้เท่
เท่ค่ะ
เป็นนักข่าวเราเรียนรู้จากอะไรบ้างคะในเรื่องสืบอะไรยังไง
ใช่ก็เหมือนเราต้องพยายามหาความจริงหาทุกอย่างให้ออกมาประชาชนได้รับรู้อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เราก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วโดยปกติ <laughs> แต่แค่ว่าวิธีการพูดหรือวิธีการสื่อสารมากกว่าที่เราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเรียกว่าเป็นสีสันหรือว่าเป็นตัวไคลแม็กซ์ที่ต้องสืบอะไรยังไงหรือเปล่า
ไม่ค่ะ เราก็แค่หาความจริงไปเรื่อย
มาถึงอิงฟ้ากับชาล็อตบ้างหลายคนบอกว่าคาดหวังคู่เราก็ทำมาค่อนข้างหลากหลายเนาะอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง masterpiece ว่าที่ masterpiece ได้ไหมคะ ผลงาน
ก็ จริงๆเคยเล่นด้วยกันมาก่อนหน้านี้ก็จะมี ทั้งหมด 2 เรื่องค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ 3 ถ้าสำหรับใน part love scene หรือว่าความรักอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ก็คือจะมีความโหดขึ้น แต่ว่าช่วงเวลาที่เราถ่ายทำเราถือว่าเป็นเรื่องที่ถ่ายแล้ว flow ที่สุดตั้งแต่เราถ่ายมาอะไรเงี้ยอาจจะด้วยความที่เหมือนพอต่างคนต่างไปฝึกฝนเพิ่ม หรือว่าได้ไปร่วมงานกับนักแสดงท่านอื่นๆเพิ่มพอกลับมาเจอกันครั้งนี้ก็เลยรู้สึกว่ามัน smooth ขึ้นค่ะ
ก็คือเรียกว่าเป็นการทำงานที่แบบมองตามันรู้ละ
อืม
ว่ายังไงไม่ต้องสื่อสารกันเยอะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่า เขาฝากหน่อยค่ะ
ค่ะก็ ฝากซีรีส์นะคะหยดฝนกลิ่นสนิมไว้ด้วยนะคะ จะสามารถดูได้นะคะ ก็คืออีกไม่กี่วันนี้แล้ววันที่ 23 พฤศจิกายนนะคะ ทางช่องวัน 31 นะคะ หรือว่า uncut unseen ต่างๆนะคะ ฉากพิเศษพิเศษเราจะฉายนะคะทางช่องแอปพลิเคชันของ iQIYI นั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะมีทั้งหมด 10 ตอนค่ะ อาทิตย์ละ 1 ตอนด้วยกันยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ มุมมองความรักของยูริแต่ว่าความพิเศษของเรื่องนี้ก็คือเราตีแผ่ในเรื่องของความถูกต้องความยุติธรรมในสังคมด้วย เพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งความสนุกที่ครบรสไม่ว่าจะเป็นดราม่า love scene โรแมนติกต่างๆนะคะ รวมถึงฉากบู๊ production ทีมงานเบื้องหลัง เราก็ตั้งใจกันทุกๆคนฝากไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมค่ะ
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
เกิดว่าว่าเข้าไปในรูปวงการแล้วใส่มาอย่างเดียวพอ
อายุเชิญหน่อยค่ะ